ข่าวช็อกวงการ ขนมศศิกานต์ และครูเต้ย ประกาศแยกทางหลังมีลูกคนที่สอง ข่าวการแยกทางของคู่รักดาราชื่อดัง ขนม ศศิกานต์ และครูเต้ยอภิวัฒน์ได้สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนๆทั่วประเทศทั้งคู่เพิ่งมีทายาทคนที่สองได้ไม่นานแต่กลับตัดสินใจยุติชีวิตคู่ลงอย่างกระทันหันข่าวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกโซเชียลโดยขนม ศศิกานต์ได้ออกมาไลฟ์สดเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยแต่ก็พยายามรักษาภาพลักษณ์ที่ดีต่อลูกๆและแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ในการจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้การแยกทางครั้งนี้สร้างความสงสัยและข้อสงสัยมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณา หาถึงความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะราบรื่นและมีความสุขของทั้งคู่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้เกิดการคาดเดาและความคิดเห็นต่างๆมากมายจากชาวเน็ตซึ่งเราจะมาวิเคราะห์กันต่อไปในรายละเอียด ประเด็นที่หนึ่งการแยกทางที่ไม่คาดคิดของขนมและครูเต้ย ขนม ศศิกานต์ได้เผยผ่านไลฟ์สดว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตกลงร่วมกันไม่ใช่การกระทำของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียวเธอเน้นย้ำว่าไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบแต่เป็นการตัดสินใจที่คิดไตร่ตรองมาอย่างยาวนานทั้งคู่พยายามอย่างเต็มที่ที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้แม้ว่าจะแยกทางกันแล้วแต่ขนมก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์ในฐานะพ่อแม่ยังคงเหมือนเดิมทั้งคู่จะยังคงดูแลลูกๆอย่างเต็มที่และทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างไรก็ตามคำพูดที่ว่าระหว่างทางมันก็มียังคงเป็น ปริศนาที่ทำให้เกิดความสงสัยและเป็นช่องว่างที่ทำให้ชาวเน็ตได้มีพื้นที่ในการวิเคราะห์และคาดเดาบางมุมมองของชาวเน็ตเชื่อว่าอาจมีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่าที่ปรากฏอาจมีปัญหาที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังที่ทั้งคู่พยายามปกปิดไว้ ประเด็นที่สองการวิเคราะห์มุมมองของชาวเน็ตและข้อสงสัยต่างๆแม้ขนมจะออกมาปฏิเสธเรื่องมือที่สามปัญหาเรื่องการเงินหรือการขาดเวลาแต่ชาวเน็ตก็ยังคงตั้งข้อสงสัยและสร้างทฤษฎีสมคบคิดต่างๆบางคนเชื่อว่าอาจมีปัญหาภายในครอบครัวที่ไม่สามารถเปิดเผยได้บางคนมองว่าการมีลูกคนที่สองอาจเป็นตัวเร่งให้ปัญหาต่างๆปะทุขึ้นบางมุมมองของชาวเน็ตมองว่าการแถลงการอาจเป็นเพียงการปกปิดความจริงบางอย่างเพื่อรักษาภาพลักษณ์และไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการทำงานของทั้งคู่และที่น่าสนใจคือมีมุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มที่ตั้งข้อสังเกตว่าการออกมาไลฟ์สดของขนมอาจเป็นกลยุทธ์ในการควบคุมข่าวสาร รับเพื่อลดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และสร้างความเข้าใจที่ดีกับแฟนคลับทำให้เรื่องราวนี้มีความซับซ้อนและยากที่จะหาข้อสรุปที่ชัดเจน สรุป การแยกทางของขนม ศศิกานต์และครูเต้ยอภิวัฒน์เป็นข่าวที่สร้างความตกใจและความสนใจอย่างมากแม้ทั้งคู่จะออกมาชี้แจงแล้วแต่ก็ยังคงมีข้อสงสัยและการวิเคราะห์ต่างๆมากมายจากชาวเน็ตที่ยังคงค้นหาความจริงเบื้องหลังการแยกทางครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์และความยากลำบากในการรักษาชีวิตคู่ให้ยืนยาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการบันเทิงที่ต้องเผชิญกับความกดดันและการจับตามองจากสาธารณชนอยู่ตลอดเวลา